อ่ะคลิปนี้ฮะน้าแมวจัดบอลเดี่ยวบอลเต็งให้หนึ่งตัวฮะเนื้อเนื้อเน้นๆนะฮะบวกด้วยบอลชุดอีกสามตัวก็เอาผสมผสานกันนะฮะระหว่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็คาราบาวคัพแล้วกันนะฮะบอลเต็งฮะน้าแมวเลือกไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกอ่ะขออภัยครับรอบที่สามนัดที่สองนะฮะระหว่างซาลกีลิสกับโบโดกลิมนะ โบโดกลิมบุกไปต่อครึ่งคมลูกขาวอ่านัดแรกอ่ะโบโดกลิมเล่นที่นอร์เวย์ถล่มซาลกิลิสไปก่อนครับห้าประตูต่อศูนย์นะฮะซึ่งบอกเลยครับว่า ไม่มีความจำเป็นอะไรที่โบโดกลิมจะต้องไปขยี้ซาลกิลิสที่ลิทัวเนียอีกนะฮะ พวกเขาสามารถแพ้หนึ่ง สอง สาม สี่ประตูได้โดยซ้ำเสมอก็ชิวๆนะอ่ารักษาเนื้อรักษาตัวไว้รอเล่นรอบเพลย์ออฟดีกว่านะฮะเพราะยังไงก็เข้ารอบแน่ ซาลกิลิสเนี่ย แพ้นัดเนี้ยนัดเดียวนะฮะ ห้าศูนย์ เนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะสิบเกมนับรวมกับนัดนี้นะฮะ เก้าเกมพวกเขาไม่แพ้ใครก็คือแพ้นัดเดียวสิบเกมแพ้นัดเดียวอะ ล่าสุดนี่หลังจากที่ไปแพ้โบโดกลิมแล้วพวกเขาก็เล่นในลีกนะชนะบรานก้าไปสองประตูต่อหนึ่ง นะในรอบที่แล้วผ่านเมาโม่วันนี้ก็ไม่เสียประตูชนะ หนึ่งศูนย์ กับ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ ในบ้านตัวเอง สองศูนย์ เกมเยือนด้วยนะฮะ ขณะที่โบโดกลิมฮะโอเคฮะในบ้านนะเชื่อใจได้แต่ว่าเราออกนอกบ้าน นะน้าแมวยังไม่เชื่อถือทีมจากนอร์เวย์ทีมนี้เท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอลเต็งวันนี้ฮะราคาครึ่งคุ้มลูกจัดว่าแพงเลยฮะเรารอง ซาลกิลิสไปครับผมอย่างที่บอกฮะโบโดกลิมเสมอก็ได้แพ้ก็ได้นะฮะยังไงก็เข้ารอบซาลกิลิสเจ้าบ้านนะฮะไม่แพ้ครับรองเป็นทีเด็ดบอลเต็ง ส่วนบอลชุดที่เพิ่มเติมกันไปน้าแมวชอบเชอร์ลีฟนะในบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยฮะเขาเอาเจ้าบ้านวิกตอเรียเพลเซนนะต่อ ลูกลบห้าสี่นัดที่แล้วเล่นที่มอลโดวาวิกตอเรียเพลเซนทำได้ดีฮะด้วยการบุกชนะสองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสทั้งคู่นะวิกตอเรียเพลเซนนี่ไม่แพ้แค่หกนัดแต่ว่าเชอร์ลีฟเนี่ยสิบแปดเกมล่าสุดแพ้แค่นัดเดียวก็คือแพ้เพลเซนนั่นแหละฮะทีมจากมอลโดวาทีมนี้บอกเลยครับว่าไม่หมู ปีที่แล้วนะเข้ารอบแบ่งกลุ่มนะล้มมาดริดนะฮะล้ม ชัคตาโดเนตนะสองเกมแรกด้วยฮะแต่ว่าก็ตกรอบต้องไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็ไปแพ้บรากาทีมชาติมอลโดวาเพียบทีมชาติอ่าตัวทีมชาติอื่นๆนะดีๆเพียบ นะเชอร์ลีฟจึงเป็นทีมที่ชื่ออาจจะไม่ดีนะแต่เล่นดีนะแมวบอกว่าอ่ามองว่าการที่เอาวิกตอเรียเพลเซนต่อลูกละห้านี่แพงจัดเลยเต็มที่แพ้ลูกเดียวฮะช่องเสมอเริ่มเพิ่มช่องพลิกล็อก ถึงบุกชนะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะฮะ จัดได้ก่อนตัวหนึ่งเลยฮะก็คือเชอร์ลีฟ อ่ะตัวที่สองนะเป็นบอลคาราบาวคัพนะฮะนอริชซิตี้ฮะจัดได้ฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าดีนสมิธพาทีมเล่นในลีกสองนัดนะฮะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยแพ้ คาร์ดิฟ ศูนย์หนึ่ง เสมอวีแกน หนึ่งหนึ่ง พวกเขาต้องการชัยชนะเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกลับมานะสำหรับตัวเต็งแชมเปี้ยนชิพนะฮะก็พวกตีมูปุกกี้ท็อตคานเวลมิลอนลาชีก้าก็ยังอยู่นะฮะเบอร์มิงแฮมซิตี้ทำได้ดีในแชมเปี้ยนชิพเก็บไปสี่แต้มจากสองนัดก็คือการเสมอลูตันที่บ้านเขา ศูนย์ศูนย์ ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ สองหนึ่ง นะนั่นแปลว่าเบอร์มิงแฮมเป้าหมายอยู่ที่ลีกนะฮะนอริชซิตี้ดูจริงเอาจังกว่าเล่นที่แคโรโรสนะพวกเขาจะทุบเบอร์มิงแฮมได้ฮะครึ่งครบลูกเองนะฮะ และอีกตัวหนึ่งฮะที่จัดชุดให้เป็นตัวที่สามนี่ก็คือสวอนซีซิตี้ครับเกรดเหนือกว่านะออกฟอร์ดยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะฮะเป็นทีมจากลีกวันสองนัดเดียวกับแพ้ดาร์บี้ชนะเคมบริดจ์ยังดูธรรมดาเกินไปนะฮะสวอนซีซิตี้นี่เสมอล็อต เทอร์แฮมที่บ้านเขา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้แบล็กเบิร์นจ่าฝูงนะนั่นเราชอบสวอนซีข้างหน้าน่ากลัวนะฮะโจเอลปิโลอันนี้เป็นกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ชุดยูยี่สิบเอ็ดยิงระเบิดเลยฮะไบเคิลโอบาเฟมี่อีกตัวหนึ่งฮะดูด้านกว่าฮะสวอนซีประวัติบอลถ้วยดีกว่าด้วยพวกเขาจะบุกเข้าวินที่บ้านออกฟอร์ด นะอ่าบอลเดียวบอลเต็งฮะซาวกิลิสจริงๆจับเข้าชุดก็ได้นะฮะเพิ่มเติมบอลชุดสามตัวก็คือเชอรีฟนะฮะนอริชซิตี้และสวอนซีซิตี้จัดชุดนี้ไปได้เลยครับผม
ลงสู่คลองชมพู